รัฐบาลนะคะยังไงดรทักษิณก็กลับมาอยู่ดีค่ะไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นรัฐบาลที่จัดตั้งโดยใครอันนี้คือคือเรื่องจริงนะคะที่คุณพ่อตั้งใจแล้วว่าจะกลับมาให้ได้นะคะส่วนเรื่องของกระบวนการขอพระราชภัยขอพระราชทานอภัยโทษนะคะอันนี้เป็นสิทธิของผู้ต้องคดีความนะคะซึ่งมีขั้นตอนมีกระบวนการต่างๆที่ดิฉันขอไม่ก้าวล่วงนะคะแต่ก็เป็นสิทธิของผู้ที่มีคดีความทุกๆคนค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องว่าท่านป่วยป่วยจริงป่วยหลอกนะคะเมื่อแพทย์วินิจฉัยนะคะว่าคุณพ่อมีอาการป่วยต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคะถ้าดิฉันจะบอกท่านว่าอ๋อคุณพ่อผู้อายุเจ็ดสิบกว่าป่วยท่านจะเชื่อดิฉันเหรอคะไม่เชื่อนะคะป่วยจริงๆเจ็ดสิบกว่าต้องได้รับการผ่าตัดพอดีช่วงที่โควิดเป็นโควิดหนักมากน้ำหนักลดไปสิบกว่ากิโลทำให้เกิดอาการผลผมร่วงมีสกาที่ปอดท่านเชื่อไหมคะไม่เชื่อถูกไหมคะถ้าจะบอกว่าการคนที่อายุเจ็ดสิบอัพไปแล้วเนี่ยต้องผ่าตัดและการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าสี่สิบกว่าท่านเชื่อไหมคะไม่เชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบว่าจะต้องอธิบายแบบไหนนะคะแต่ขณะนี้ค่ะเราก็มีการยื่นเรื่องตรวจสอบต่อแพทยสภานะคะเชื่อว่าผลสรุปออกมาในอีกไม่นานนี้นะคะก็จะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะยอมรับนะคะเพราะว่าจริงๆถามจากดิฉันอภิปรายดิฉันไปดิฉันตอบดิฉันก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะคะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรนะคะเมื่อมีกระบวนการตรวจสอบนะคะในกรณีของดรทักษิณนะคะในหน่วยงานต่างๆในฐานะลูกเองนะคะดิฉันห่วงใยแน่นอนดิฉันเป็นลูกสาวที่รักคุณพ่อนะคะถ้าต่างประเทศอาจจะเรียกว่า daddy's girl นะคะดิฉันเป็นอย่างนั้นเลย completely ค่ะ daddy's girl ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในฐานะของนายกรัฐมนตรีค่ะดิฉันไม่เคยใช้อำนาจไปแทรกแซงในหน่วยงานไหนๆเลยนะคะอย่าดูถูกข้าราชการไทยอย่าดูถูกระบบกระบวนการของราชการไทยนะคะบางทีบางทีในยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันไม่เคยแทรกแซงกระบวนการเหล่านี้เลยนะคะแล้วก็ตลอดการอภิปรายค่ะท่านสมาชิกนะคะก็มีการเรียกร้องนะคะให้ดิฉันลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกท่านค่ะที่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ทุกท่านทำได้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านทำไม่ได้คือขอดิฉันลาออกจากความเป็นลูกสาวหรือความเป็นแม่สิ่งนี้ดิฉันลาออกไม่ได้นะคะดิฉันก็พร้อมที่จะทำงานให้กับคนทุกกลุ่มทุกคนทุกจังหวัดทุกที่นะคะเพราะว่าดิฉันสวมหมวกของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยดิฉันทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถแน่นอนนะคะ